I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you mad?
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ intro สาม ดี แบบฟรีครับไม่เสียตังค์ครับทำผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกเราก็ search ชื่อเว็บไซต์ไปครับว่า Pencil ไอ ดี นะครับ แล้วก็เข้ามาที่อันแรกเลยครับ แล้วก็พอมาหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของ template รูปแบบนะครับ เราก็เลือกมาอันหนึงเลยครับ ว่าเราอยากได้รูปแบบ intro อะไรแบบไหนก็เลือกมาหนึ่งอันนะครับ ก็ผมก็จะเลือกมาหนึ่งอันครับ แล้วก็กด Open in Clipmaker เลยครับ ปุ๊บพอมาหน้านี้ก็จะเป็นหน้านี้ก็จะเป็นเอาไว้แสดงตัวอย่างของ intro นี้ครับก็กดลองกดแสดงดูก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอันแรกครับ ก็อันนี้ก็เป็นการปรับ resolution นะครับ ก็คือความคมชัดของภาพ เราอยากได้ความชัดของภาพเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอัตรา frame rate ของของวิดีโอนี้ครับ ของ intro เราก็เลือกมาเลยครับว่าเราอยากได้อัตรา frame rate เท่าไหร่ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นในการปรับของปรับพวกฉากพื้นหลังอะไรของภาพนะครับ ก็จะปรับได้ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ว่าเราต้องเราใช้ในส่วนนี้เป็นการเปลี่ยนให้ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเราก็ไปที่ text เลยครับ เปลี่ยน text เราก็พิมพ์ชื่อเราไปเลยครับเราอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรเราก็พิมพ์ได้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ทำการกด enter ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนในช่อง text ให้ครบเลยครับ ก็ทำการกด enter ครับ ถ้าเราอยากปรับฟอนต์อะไรก็ปรับได้ตรงนี้ครับ ปรับฟอนต์ปรับขนาดอะไรก็สามารถปรับได้หมดเลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นปรับในพวกเกี่ยวกับพวกเรื่องสีพวกระดับสีในของ intro นะครับ ก็สามารถปรับได้หมดเลยครับ ว่าเราอยากได้สีอะไรตรงไหนแบบไหนก็ปรับได้ครับ แล้วก็มาในส่วนนี้ก็อันแรกก็จะเป็นเป็นส่วนที่เกี่ยวกับว่าปรับปรับความเร็วของการหมุนของฟอนต์เราเนี่ยครับ ว่าเราอยากได้ความเร็วในการหมุนอะไรยังไง และส่วนนี้ก็ในส่วนไอ้สองอันนี้ก็จะเป็นปรับเกี่ยวกับการการเคลื่อนไหวของตัวอักษรอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถปรับได้ปรับเราสามารถปรับความเร็วอะไรได้ตรงนี้เลยครับ มาในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของเสียงนะครับ ปรับความเร็วของเสียงปรับอะไรหรือว่าเราจะเปลี่ยนเสียงเสียงเพลง intro เราก็ก็กดตรงนี้ได้ครับแล้วก็กดเปลี่ยนเสียงได้ audio file นะครับ แล้วก็โหลดไฟล์เข้ามาเปลี่ยนได้เลยครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นของส่วนของการ render ครับ เราก็จะเลือกเลยว่าเราอยาก render แบบไหนแบบ fast render อะไรยังไงก็เลือกแบบแบบธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็กด start video render ครับ นี่ก็ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ พอเราทำการ render เสร็จนะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลด your video เลยครับ ก็กดไปเลยครับ แค่นี้ก็ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ ทำการโหลดเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ผมก็จะให้ต่อไปก็จะผมก็จะให้ดูตัวอย่างของ อินโทร ที่ทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ด้านล่างเรียนเชิญเลยด้วยกันนะครับผมบนฟอร์ระวงของเรายังว่างอยู่เยอะนะครับ อย่าเมื่อบอลละแม่อีน้อยเมื่อบอ อย่าเมื่อบอลละแม่อีน้อย